Up, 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 ay, up, uh, up. Look, once upon a time, and I heard that I was
ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพของน้องเอ็มบัปเป้อ่านมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบวิ่งฉิวลิ้วมาตรงกลางทำทางให้ดีมาเรียบอกให้เป้เคลียร์หน่อยก่อนปล่อยงานให้เป้จัดการเอาขาแย่จับปรับทิศทางยิงป้างไม่เหลือซากเลยดูภาพช้าครับทำเกมสวยช่วยกันรุกบุกมาเป็นแผงยิงแรงพอดีลูกนี้ไม่รู้จะติอะไร อันดับเก้าวิ่งยาวมาจากสวนเพื่อนชวนไปยิงบอกมึงวิ่งไปรอขอกูส่งแบบแม่นๆบอลเล่นผ่านไปถึงแล้วก็ตะบึงปิดงานโอ้โหภาพช้ามาไวเหมือนรีบไปธุระครับทะลุช่องของถึงหนึ่งไม่ทันฉับพลันแม่งอยู่ข้างหน้าแล้วแจวตีนแป๊บเดียวบอลแม่งก็เลี้ยวเข้าไปเลย
On my finger, you ain't going on my gram.
อันดับแปดหลุดมาไม่น่าจะผิดพลาดคาดว่าไม่รอดรีบตอดยิงบอลวิ่งชนขาลอยข้ามนภาตกลงมาเช็ดคานเข้าโกแม่งเศร้าไปห้าวันบอกนี่มันอะไรกันวะเนี่ยดูครับเพื่อนอุตส่าห์สกัดไอสัตว์กลายเป็นลูกยากถาขึ้นฟ้าลอยลงมาชนคานก่อนทะยานเข้าประตูใครดูก็ทึ่งบอกให้พ่อมึงมารับเถอะ
You bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up.
อันดับเจ็ดเสด็จโยนโดนหัวแม่โป้งโค้งเป็นทรงกล้วยไหลย้วยลงเป๊ะแล้วเตะเต็มข้อโคตรพ่อเนียนตาลีลามันโดนใจยิงได้ไงโคตรงดงามนี่ฮะนึกว่าเล่นฟีฟ่าส่งมาอย่างเนียนเหมือนเรียนมาสิบปีไม่มีเลยไม่มีขาดไม่มีพลาดไม่มีพังโคตรปังเลยครับเม็ดนี้
Back, back, breath smell like horse sex. Put it on him now.
อันดับหกฉกทะลุมาพาออกหนองบัวไม่กลัวเจอด่านเพราะผ่านสบายหักพวงมาลัยไปซ้ายแล้วก็ยิงหายไปเฉยเลยดูครับโถนายทวารมีไว้เป็นภาระบ้านเมืองได้แค่ชำเลืองเซฟเพราะเทพเกินมนุษย์ใครจะไปหยุดมึงวะ
Bustin' out the Bentley band, take a man, Birkin back.
อันดับห้ามาทะลุเป็นทุ่งเตรียมมุ่งไปซัดมองไม่ชัดลมมันไม่ดีก็ต้องหนีมาใกล้ๆก่อนจะใส่ในตรัสซัดเข้ากรอบลักลอบเล้าลมแล้วก็โครมตะข่ายกระเพื่อมนี่ครับใครแม่งจะไปจับได้กระชากหายเฉิดฉายอยู่คนเดียววิ่งตามเป็นเสี่ยวไปเลยกูกองหลังบน อันดับสี่วิ่งปรีมาเป็นแผงรถแรงกันทั้งนั้นเล่นสั้นทะลุกำแพงบอลแรงมาถึงน้องเป้ยิงท่าเท่เหมือนหน้าตาโกได้แค่ทลาเล่นลมดูอีกทีครับเพื่อแวเผื่อแผ่เนม่าไหลต่อมาให้น้องเป้เท่ทุกอนูดูมุมไหนก็เก่งเด็กอย่างเองอะมันสุดยอด
Big bag, bustin' out Bentley band, take a man,
อันดับสามหลุดจากกราบขวาดีมาเรียคนเดิมเตรียมเริ่มปฏิบัติการตอกส้นปล้นประตูดูเหมือนง่ายแต่ทำโคตรยากบอลถากเข้าประตูคนดูเหวอคนรับผวานี่ครับส่งไหลมาดูท่าจะแรงต้องเล่นแม่งท่ายากรูดากนี่สั่นร้องถามไปฝึกที่ไหนกันว่ายิงแบบนี้
Huh. I can make the party hot. I can make your
อันดับสองบอลตกจากฟ้าใช้ขาจับให้ถนัดก่อนสั้นแม่งดื้อๆตรงตรงโป้งโป้งปิงเรียงบอลเฉียงมุดคานนายทวารมองไม่ทันบอกเล่นอะไรกันเมื่อกี้นี้ดูอีกทีแม่งฟรีครับผมวิ่งตามดมกลิ่นบอลบินตกจุดขาฉุดไปดอกแล้วก็ออกอาวุธเป็นชุดพัฒนาเรียกว่าพลังขาอีไตอีไต
Ass tight, rack stack up, shack height.
อันดับที่หนึ่งเหมือนมึงเล่นฟีฟ่าโหมด easy ไม่มีความท้าทายยืนเรียงรายกันอย่างเดียวเป็นเสี่ยวไร้วิญญาณเลี้ยงผ่านสบายเสาซ้ายแทบหักยิงเป็นกระตักอายุแค่นี้ดูอีกทีครับเลี้ยงหลบคบไม่ได้ไอ้ผู้ชายช่างหลอกออกอาวุธเก่งโดนเลงแล้วทั่วโลกมึงจะโยกไปอยู่ที่ไหนรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับและนี่คือขอบสนาม Top สิบ สายฮาหากดูและชอบใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยและกลับมาพบกับขอบสนาม Top สิบ สายฮาได้ใหม่ต่อไปนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now and I can see why. Dirty ass, dusty ass bitch, you got pink eye. Bitches won't smoke until I bring it to their doorstep. Tell that bitch back, back, breath smell like horse sex. Put it on him now, he will never be the same. Tat it on my ass, cause I really like the pain. He nutted on my butt, I said I'm